ในประเทศไทย มีเด็กตายเพราะมะเร็ง จำนวนเยอะนะ รวมไปถึงโรคอื่นด้วย ทั้งเด็ก2ขวบ ป่วยโรคมะเร็งกระดูกแล้วไปตายตอน8ขวบ เด็ก3ขวบ ป่วยโรคมะเร็งปอด ไปตายตอนอายุ14 เด็ก3ขวบป่วยด้วยโรคมะเร็งมดลูก เด็ก5ขวบป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเด็กที่ป่วยเยอะขึ้น เยอะขึ้น ในประเทศไทยเด็กที่ป่วยเป็นโรคไขกระดูกฝ่อ จนต้องทำการเปลี่ยนไขกระดูกก็มี เป็นคำถามที่ สำคัญมากว่าทำไมปัจจุบันนี้เด็กและวัยรุ่นจำนวนมากป่วยเป็นโรคมะเร็ง โรคไต โรคประหลาดประหลาดมากขึ้น เหตุผลหนึ่งก็คือมาจาก เป็นมาตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะ นั่นก็คือพันธุกรรมผิดปกติ คือในเด็กบางคนจะมีพันธุกรรมที่ปกติ มียีนมะเร็งที่ตา มียีนมะเร็งหลายชนิดในร่างกาย มียีนมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่ รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ สัมผัสสารเคมี สารกำจัดศัตรูพืชโลหะหนักควันฝุ่น การบริโภคอาหารที่มีอันตราย สารเคมี สารกันบูด สีผสมอาหาร ได้รับรังสีอันตราย มีพฤติกรรมการกินที่ผิดปกติ มีภาวะอ้วน ขาดสารอาหารหรือขาดผักผลไม้ ทานอาหารหวานจัด ทานขนมน้ำอัดลม มีภาวะอักเสบในร่างกาย นอนน้อยใช้เทคโนโลยีเยอะ ฮอร์โมนในร่างกายหลั่งผิดปกติ มีความเครียด ถูกบังคับให้เรียนหนังสือหนัก ทำให้นอนน้อยเครียด เมลาโทนินทำให้ร่างกายเนี่ย เติบโตได้ช้า แล้วก็ช่วยทำให้ คือถ้าคนที่เมลาโทนินผิดปกติจะมีปัญหาเรื่องการนอน แล้วก็ทำให้เซลล์มะเร็งเติบโต อาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัส ก็คืออาจจะติดไวรัสตอนที่เป็นเด็กเนี่ยอาจจะติดไวรัสบางอย่างตั้งแต่เอดส์ ไวรัสมะเร็ง HPV แล้วก็ไวรัสมะเร็งตับ ไวรัสเริม ไวรัสเริมทำให้เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ไวรัสมะเร็งทำให้เป็นมะเร็งได้หมดเลย ไวรัส EBV เนี่ยทำให้เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ไวรัส HPV ทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกช่องปากลำคอ ไวรัสเฮปาติก B เนี่ยทำให้เป็นมะเร็งตับ ไวรัสเฮปาติสเนี่ยก็คือ ไวรัสตับอักเสบ ไวรัสเฮปาติส B เนี่ยคือไวรัสตับอักเสบ เทคโนโลยีในปัจจุบันสามารถตรวจมะเร็งได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลงไปเอาค่ะ ฝากแม่ค้าไว้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ฝากแม่ค้าไว้ค่ะ เดี๋ยวลงไปเอา